สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่ในรายการคุณหมอสตอรี่ รายการที่จะมีทั้งความสุขสนุกและได้สุขภาพดี เจอกันแบบนี้อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเราด้วยทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube นะคะ รวมไปถึง Instagram ด้วยนะคะ วันนี้พิเศษหน่อย เปิดรายการพามามูกันที่นี่ค่ะ มาขอเลขหน่อยหลายงวดและเฉียดไปเฉียดมา วันนี้ต้องได้จากเลขแล้วคุณผู้ชมมาพร้อมกันเลยดีกว่า สาธุ งวดนี้นะ เอาแบบตรงๆเลยนะ ไม่เฉียดแล้วนะ อยากถูกอยากรวยบ้างสาธุโรยซะหน่อยโรยซะหน่อย จะได้เห็นชัดๆนะอืมอืมอืมนี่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 แปะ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 เนื้อแม่อืมอันนี้ต้องได้แล้วแหละ
เว้ย ถูอยู่นั่นแหละถูจนพุงขาวไปหมดแล้วถูอยู่นั่นแหละ
มา อืม มา มาอีกที นี่ นี
โอ้
่
ยถูอยู่นั่นแหละ
อะไรนี่อะไรนี่
อยากได้เลขไปขอมนต์สิทธิ์เอา
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว จะขอจะขอหวยที่นี่ทำไมอลังการขนาดนี้
ไปขอมนต์สิทธิ์ไม่ต้องมาขอฉันฉัน
อ้าว
นี่
ขาวหมดทั้งตัวแล้ว
มาขอเนี่ย
อ้า
โอ้ยดูสิ
โห แล้วก็ปล่อยให้ คว้าแป้งวนอยู่ตั้งนาน
โอ้
วันนี้อยู่กับพี่มนต์สิทธิ์ไม่พลาดอยู่แล้วค่ะที่จะมาขอตัวเลข ฉะนั้นใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากมีดวงงวดหน้า รอฟังตัวเลขเด็ดๆในรายการคุณหมอสตอรี่วันนี้นะคะ
ขูดนี้ขูดนี้มีเลขไหมจริงขูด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 
คุณคุณโอ้
มุ้ยแบบนี้ทำ
เอ้าเมื่อกี้ยังเห็นหน้าขาวๆอยู่เลยเนี่ย
โห
เออ
ก็ไปแต่งมาใหม่แล้วพี่
โอ
แบบเมื่อกี้ห้ล่อกว่าตั้งเยอะ
แม้ แม้ขัดซะขาวเชียวอยากได้เลขนะ
เออ
เอาอยากได้เลขแล้ววัน
สิ
เออ
นี้อยู่กับพี่มนต์สิทธิ์ค่ะอยู่กับคนนี้ไม่พูดเรื่องตัวเลขไม่ได้ถือว่าพลาดเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อแห่ง
เออ
อ่า
ตัวเลขเลยคุณพี่ล่าสุด
ว่ายังไง
เห็นบอกว่าสามตัวหน้าตรงตรง
ตรงตรงเลย
เคยถูก เคยถูก
อืม
เคยถูก
คือไอ้สามตัวหลังเนี่ยไม่เขาไม่ไม่ไม่สงสัยเพราะว่าเราตั้งใจเลือก
อ่ะ
อืม
แต่ไอ้สามตัวหน้าเลือกได้ยังไงอะพี่
โอ้มันยังไงอ่ะ
พูดถึงว่าไม่ได้เลือกหรอกแต่มันฟุกเฉยๆประมาณว่าชอบตัวท้าย
อ่า
อ่า
อ๋อ
อ่าอย่างว่าชอบอุ้ยชอบจังเลยเลข เจ็ดสี่ห้า
ครับ
อ่า
อย่างเงี้ย แต่ข้างหน้ามันเป็นเลขตัวอื่นก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเอ้าทำไมมาถูกตัวหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
อ๋
มันเคยม
เอางี้
ี
อ
ถามอย่างนี้ดีกว่าเลขที่พี่มนต์สิทธิ์ชอบเป็นเลขโปรดเลขนำโชคของตัวเองเลขอะไรบ้าง
อ่าใช่
อันนี้งวดนี้เนี่ยชอบชอบอยู่นะเก้า หกสี่หรืออาจจะเป็น
อ่า
สี่เก้าหกอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่ะเอาเป็นว่าสามตัวนี้เป็นเหมือนเลข lucky number ของพี่มนต์สิทธิ์
อ๋อ ใช่มีเคล็ดลับอะไรไหมที่แบบว่าเราจะแบบเอาตัวเลขนั้นมาจากไหนอย่างสมมตินะยกตัวอย่างเช่น
อ๋อ
อืม
บางคนก่อนวันที่จะไปซื้อลอตเตอรี่ก็
อืม
อืม
ต้องแบบว่าสวดมนต์ทำบุญหรือว่าตอนไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยก็ต้องแบบว่าฝันเห็นเลข
อืม เออเออพี่พี่พี่ท
ตอนตอนเราจะไปซื้อเนี่ยเราเออทำอะไรยังไงบ้างครับ
ทำเออเราทำเราทำอะไรบ้าง
โอ้ยส่วนมากพี่จะ พี่จะไปเลยนะถ้าจะชอบเลขอันนี้เราดูข่าวก่อนนะก่อนอื่นดู
อ
อ่า
ข่าวดูข่าวเผื่อจะมีข่าวรถเอ่อบางทีรถอาจจะมันไม่ใช่นะรถกับเครื่องบินไปชนกันได้ไงอย่างเงี้ย
า มันไม่ไม่เออ
อ่า
เออมันมันเป็นไปได้
ๆอ๋อ
เหตุการณ์เหลือเชื่อ
อ
อ่าเหลือเชื่ออันไห
เออ
า
นที่เราเหลือเชื่อเนี่ย
เออ
บางทีก็รถรถกระโดดลงน้ำอย่างเงี้ย
อาครับ
อื
เออคนขับลงไปลงไปน้ำมันก็มี
ม
อืม
เราก็ดูทะเบียนสิจดทะเบียนปุ๊บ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 ไปเลยพอจดไปปุ๊บเอาละ
อืม โอ้
อีกสายๆจะวิ่งไปสะพานควายไปหาซื้อเลยอะไร
อ๋อ
อ๋
เงี้ยเออ
นี่แล้ว
อ
แล้วยังไงต่อแล้วไปไปซื้อปุ๊บตอนไปซื้อเนี่ยเราต้องแบบมีเรื่องของ
นั่นแหละ ไม่เราจดไว้แล้วยาวปืดเลยเราจด
ความมงคลอะไรไงไหม ตามเบอร์เลยใช่ไหมพี่
ยาวปืดเลย
เออ
ยาวมีแต่เลขเท่านั้นเลย
คือ
เอางี้ถามดีกว่า มีเครื่องรางของขลังไหมไหว้อะไรพกอะไรติดตัวเ
อา มูยังไงเออ๋
อ อส่วนมากจะเป็นอ่าเราเป็นลูกแม่น้ำโขงเรา
ออ
ครับ
อืม
เป็นคนจังหวัดมุกดาหาร
จ้ะ
ส่วนมากผมจะถือ พญานาค
อ่าอุ้ยสายพญาน
พญานาคอ๋อ
พญานาคสาวพญานาคเนี่ย
าคอย่างพี่มนต์สิทธิ์เคยไปไหว้พญานาคที่จังหวัดไหนมาแล้วบ้าง
ไปมุกดาหารเนี่ยส่วนมากจะไปมุกดาหาร
อาบ้านตัวเอง
มุกดาหาร
แต่คำชะโนดยังไม่ไปนะ
อ่า
คำชะโนดยังไปแต่ว่าเคยไปแต่อ่าเขาเรียกอะไรนะไอ้ไอ้ไอ้อันนั้นน่ะจำลองน่ะ
เออจริงๆจำลองอ๋อที่อยู่ที่แถวรามคำแหง
เออ ไม่ไม่ใช่ไอ้ซอยสิบเอ็ดอะไรนี่ซอยสิบเอ็ดไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางนู้นน่ะ
อ๋อคลอง
เออคลอง
อ๋
สิบเอ็ดอ๋อ
สิบเอ็ดนั่นน่ะเออนี่ถ้าหากว่าแฟนเพลงอยู่นู้นตะโกนมาไกลๆอย่างนี้
อนี่
เออใช่เขาเขาก็ไปมาไงสายบุญสายมูเหมือนกันแล้วเวลาไปซื้อครับสมมุติเนี่ยบางคนเขาบอกว่าถ้าเรามีเลขเนี่ยเวลาไปซื้อห้ามบอกกับแม่ค้า
เออเนาะเราหูดีเนาะ เออ ใช่เขาไปมา เออ
เออจริงไหมอ่ะ
เออเพราะว่าถ้าบอกแล้วเกิดสมมุติเลขนั้นมันไม่มีแม่ค้าบอกไม่มีมันคือไม่มงคล
นี่ แล้วแล้วแล้วเขาบอกว่าถ้าเรามีเลขในใจอ่ะ
อา
ถ้าใครมาถามว่างวดนี้ซื้ออะไรห้ามบอก
ห้ามบอก
อันนี้จริงไหมอ่ะ
เดี๋ยวเคลื่อนเดี๋ยว
อย่าเลย
เออ
เคลื่อน
อย่าเลยเวลาผม
อา
โง่หาจะดูเลขในใจแบบไม่อยากบอกอะ
อา อาๆหาเลขอะไร
หาเลขอะไรดีคะ
อาๆหาเลขอะไรคะ
อ่ะเราก็อยากจะตีแม่ค้าเลย
ทำไงทำไงทำไง
ทำไมกำลังจะเลือกอยู่
ทำไมแสดงว่ามันเป็นเคล็ดนิดนึงใช่ไหมพี่มนต์
บางครั้งก็เป็นเคล็ดอยู่พี่เนี่ยเป็นคนที่บอกว่า
ครับ
อ่า ไอ้ลอตเตอรี่ก็จะออกประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสามเนี่ย
อ่
ครับ
ประมาณนี้เขาเขาจะหยุดขายเนี่ยเราก็เดินไปแผงเลย
า อืม
เหลือปุ๊บเลยเฮ้ยอันนี้เท่าไหร่นี่โอ้ยลดเหลือเจ็ดสิบบาทแล้ว
โอ๊ยเอาเอาเอา
ใบละเจ็ดสิบใบละแปดสิบ
ไม่แต่บางทีเลขมันไม่สวยไงพี่
เออ
แต่ไอ้เลขไม่สวยเนี่ยมักจะออก
แต่ข้างหน้าสิมันไม่ถูกข้างหน้า
อ
อ๋อถูกข้างหน้า
เอ อ
๋อ
อ๋ออย่างงี้นี่เอง
อะไรขไม่สวยก็จริง
นี่แสดงว่าเขาเป็นคนมีดวงมากนะพี่มนต์นะคือบางทีบางทีแผงอย่างที่พี่พี่หมอบอกแหละเลขมันเหลือมันจะไม่ค่อยสวยแล้วไม่ใช่
จริงๆอา ใช่
อืม
เทไม่ใช่เลขถูกใจ แต่คนนี้จับก็คือถูก
เขาชอบในเรื่องของตัวเลข
อืมอืม
เออ
แต่ในเรื่องของความรักก็ต้องย้อนถามเหมือน
ว้
เ
กันนี
าเออ นี่จะ
ออ
่
บอกว่าไม่เคยถามเรื่องนี้เลยนะ
อา
ใช่ใช่
เพราะว่าปกติพี่มนต์เนี่ยเจอหน้ากันปุ๊บถามแต่ตัวเลขไม่เคยถามเรื่องความ
ใช่ไหม
มา
รักยังไง
ทำไมถึงบอกว่ารักเด็ก
ฮะ
มีคนถามเยอะ
เออยังไง
เรื่องนี้เนี่ยมีคนถามเยอะเด็กนี่คือหนึ่งเรา
<chuckles>
ให้เขาทำงานกับเรา
ครับ
มีรายได้ด้วย
อืม
ไม่ได้เดือดร้อนพ่อแม่เราก็พามางานได้อย่างว่างานนี้
อืม อ่า
อืม
ไปนี้ก็ได้คนละร้อยสองร้อยก็ยัง
อืม
ก็ยัง
ดี
ก็เหมือนเป็นการช่วยเหลือ
ดีกว่าอยู่เฉยๆ
อืม
เกื้อกูลก
ใช่
ัน
อ๋อไม่ได้หมายถึงไปคบในฉันฉันเอ่อ
พี่ เออ
ไม่อย่าง
แฟนเฟิร์นอะไร
ไม่ใช่ไปไม่ใช่ไป
งั้น
ไม่ใช่
เลี้ยงเด็กมาเอ้ย
เลี้ยงต้อย เลี้ยงต้อยเขาเรียกเลี้ยงต้อย
เออนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
โอ๊ย
ไม่ใช่นะ
อุ๊ยตายพวกเราก็เข้าใจกันผิ
อุ้ย นี่หลายรุ่นแล้วนะ
อ่ะ
เออ
เลี้ยงหลายรุ่นแล้วนะจนได้ลูกได้เมีย
อ๋อเป็นเจเนอเรชัน
หรือเพราะแบบนี้หรือเปล่า
ได้ลูกได้เมียไปเลยเยอะแล้ว
อ่า
ทำบุญกับเด็ก เลยทำให้ถูกหลายงวดขนาดนี้เนี่ย
เขาไม่ใช่เขาบอกว่าทำทำบุญกับคนน่ะมันจะดี
นี่ไง
อ่า
ครับ
ให้ไปเถอะเขาบอกให้ไปเถอะทำบุญกับอ่าพระกับอะไรก็ดีเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าให้คนเนี่ยจะดีกว่า
อืมอืม
ดี
นี่
เพราะเป็น
กว่า
ไง
เป็นมนุษย์มันจับไหมมันได้จับเงินไปซื้อไปอะไรไง
ใช
โอ่
คือเอาเอาหนูเอาไปยี่สิบบาทโอ้ยพระชิดให้เดี๋ยวโอ้โหหน้าก็
้ เออเอ
นะเป็น
เปล่งปลั่งเลย
อ
ทำให้เราเนี่ยโอ้ยสดชื่นแจ่มใสเราก็หน้าเราก็ปลั่งเปล่งขึ้นมาอีกทีเนี้ย
อ่ะจริง
คือคือรักเด็กแต่ไม่ได้หมายถึงกินเด็ก
เออ
ไม่ใช่
อ่
เออ
ไม่ใช่กินเด
ารัก
เออ็
กงั้น
เด็ก
เออ
ก็คือแก้ข่าวนะคะที่ได้ยิน
อืม
ไม่ได้แก้ข่าวบอกข่าวจริงๆเลย
มา บอกข่าวจริงๆ
บอกข่าวตรงๆเลยนะเล่าความ
บอกข่าวจริงๆเลยนะ
เออ
จริงให้ฟังบอกเลยนะครับน้องมิ้นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเนี่ยหลายคนบอกว่าไม่ได้คบเด็กก็ตามนะแต่บางคนบอ
เออ
อืม
กว่าต้องกินเด็กถึงจะสุขภาพดีแต่ไม่ใช่
อุ๊ย
อย่าไปกินเลย
นะ
เอาเหรอ
ฮะไม่ดี
แต่ไม่ใช่นะจริงๆแล้วเรามีของดีให้พี่มนต์สิทธิ์กินด้วย
เออ อ่ะ
เออ
อ่ะจริงๆนะผมมีกาแฟสามแก้วพี่มนต์อย่าเพิ่งกินนะมีกาแฟทั้งหมดสามแก้ว
จริงเหรอ จริงเหรอ
อ่ะ
ผมมีเกมให้พี่มนต์สิทธิ์เล่น
อ่ะ
อืม
คืออยากรู้ว่าในสามแก้วนี้เนี่ยนะครับแก้วไหนมีน้ำตาลมากกว่ากันเพราะฉะนั้นพี่มนต์ต้องชิมืสามแก้วเลยครับ
อือห อ
อ่ะ
ตายแล้ว
อ่าชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยอ่
อ่ะวางให้พี่มนต์
ชิมก่อนใช่ไหมให้ชิมใช่ไหม
า ให้ชิมแล้วบอกว่าอันไหนมีน้ำตาลมากกว่ากัน
เออ
อันไหนหวานกว่ากันอ่าลองดูซิ
คือจริงๆเนี่ยนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของน้ำตาลนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เสี่ยงทำให้หน้าแก่นะ
ที่ ถ้ากินน้ำตาลเยอะหน้าแก่เลยนะ
อันนี้ก็หวาน
นี่หวานใช่ไหมอ่าดูซิดูซิ
หวานเหรออ่ะอ่ะลองลองลองสิ คือแล้วบางทีนะน้ำตาลเนี่ยนะ
อันนี้ก็หวานหวาน
หวานกว่าอีก
<laughs> หวานแบบ
โอ้หวานแบบหวาน
หวานหวานหน้าบี้
อ่าไหนดูซิไหนดูซิ
มันแล้วมันหวานอย่างนี้
หวานหน้าบี้
อีกอันหนึ่งล่ะ
เออ อันนี้กาแฟใช่ไหม
โอ้ ยตัวนี้หวา
หวานสุด
น
อ่ะ
ๆอ่ะเรามาเดากันดีกว่า
โอ้ ย
เดี๋ยวนะ ควักตาดีกว่าเบาหวานขึ้นตาแล้วตอนเนี้ยควักตา
นี่คือต้องบอกก่อนนะว่าแก้วกาแฟเนี่ยเป็นของ ufeel นะแต่ว่าแก้วกาแฟในในกาแฟในนี้เนี่ยที่หวานหวานเนี่ยไม่ใช่ของ
มันหวานเกิน
ufeel นะเพราะนั้นเดี๋ยวให้ทายก่อนว่ากาแฟแก้วไหนหวานสุดพี่มนต์
เอารอ อ่ะ
แก้วไหนหวานสุด
ผมคิดว่า เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้ที่บอกอันนี้หวานอันนี้หวานหวานนี่หวานสุดเนี่ย
มันมันอันนี้อันนี้จะหวานหวานตัวนี้เนี่ย
ไอหวานที่สุดเนี่ยอร่อยไหมถ้าเกิดกินจริง
มันมันหวานเกิน
อืม
หวาน
หวาน
ไม่ไม่
เกิน
เกิน
อร่อยหรอกมันหวาน
ดูซิว่าน้ำตาลมันทั้งหมดเท่าไหร่น้ำตาลมันกี่ช้อน
ใช่มัน
เออ
นะ
หวานมากอะอยาก
มาดูซิ
ดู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 ตุ๊บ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 
เห็น อุ้ย
น้ำตาลยี่สิบห้าช้อน
ยี่สิบห้าช้อน
โอ้โห
ชา กินเข้าไปได้ไงหวานแบบไหน
หวานตัดขา
หวานตัดขา
ตัดขาตัดแขนควักลูกตา
โอ้ตาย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 
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เป็นผู้ป่วยติดเตียง ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
คุณหมอคุณหมอไม่ใช่มันจะออกงวดนี้เหรอสองห้า
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว นี่เอาเป็นว่า ใครดูเทปนี้เรา
อ่ะ
อ่า
ไปตีเอาเอง
ดู ไปดูดูทั้งหมดว่าทั้งรายการเรามี
เออใช่ใช่
มีกี่เลขบ้างอ่ะมาดู
เลขอะไรบ้าง
คุณหมออันนี้ล่ะแก้วนี้ล่ะ
แก้วกลางแก้วกลางที่บอกว่าหวานเฉยๆหวานหวานกว่าเยอะหวานกว่าแก้วนี้นะบอก
หวานหวานเอออันนี้หวานหวาน
หวาน
ดูซิหวาน
อืม
หวานหวานหวาน
หวาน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 แก้วนี้
สิบแปดช้อน
สิบ
อันนี้
สิบแปดช้อน
อย่าบอกเลยว่าเลขล่างอันนี้
อะไร เนี่ยไม่ได้เลยอะคุณพี่ก็เอะอะตีเป็นตัวเลขตลอด
เออ เออนั่น
ต้องมาดู
เลย
แหละนั่นแหละ
ของมิ้นอีกแก้วหนึ่ง
อ่ะอันนี้นะคะแก้วสุดท้ายที่บอกว่าก็ก็
เออ
อืม
กำลังดีใช่ไหมก็ดูอร่อยดีใช่
เออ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 
อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่
ไหมอ่ะแก้วนี้มาดูซิว่า อุ้ยคุณพี่สิบช้อนเลยนะ
โอ้โหมันก็ยังเกินเกณฑ์อยู่นะ
โอ
สิบ้ช้อนอะพี่มนศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์อ่ะนี่ก็ไปกับเขาแล้วตี
<chuckles>
เฮ้ยแล้ว
เลขละ
เออ
ถ้าแบบนั้นน่ะเราจะกินกาแฟแบบนี้มันก็ไม่ปลอดภัยเรากิน
โอ
ใช่
กาแฟ้ที่มันดีต่อสุขภาพเป็นกาแฟสมุนไพร
อุ้ย
ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลดีไหม
ดีสิ
อ๋อเหรอ
อ่าจะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องหวานตัดขาใ
ไอ้อันนี้ดี
อ่าใช
ช้ซูครา
อ่า
่
โรสให้ความหวานแทนน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันทรานไงอันนี้ไม่ดีกว่าเหรอนะครับ
อ้าว ว้าว โอ้ ดีกว่าแน่นอน
อ๋อเพราะฉะนั้นไหนดูซิแก้วไหน
แก้วไหนอ่ะ
อ่าทีมงานเอามาเลย
อ่าขอหน่อยเซ
ไหนแก้วไหน
นี่จะบอกว่าแก้วนี่อยู่ทางนี้คุณคุณพี่ทางนี้จ้า
นี่ นี่จ้าพี่จ๋า
มาเร็วๆเอา
ไม่ใช่ทางนี้
ทางนี้จ้าพี่จ๋า
มาแล้วเหรอ ขอบคุณครับอันนี้คือ
ชิมเลยจ้ะลองชิมดูแล้วจะรู้สึกว่าหวานไหมหรือไม่หวานหรือ
อุ้ย
เออหรือว่าแบบอร่อยไหมอาทานแล้วเป็น
หอมอะไรยังไง เป็นไง
อร่อยไหม
อืม โอเคโอ
อร่อยอร่อย
หอมสดชื่น
เคเลย
นะ
ไหม
มันหอม
มีกลิ่นสมุนไพรด้วยไหม
มันหอมแบบทำให้แบบเวลาอันนี้มันกลมกล่อมในปากเรานะ
เอ้
อ่า
มันกลมกล่อมแบบเออมันน่าดื่มเนี่ยทุก
ย เออ
อ่า
เช้าเช้าทุกเช้าอย่างนี้ผมชอบอยู่แล้วอ่ะ
เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลว่าจะต้องดูว่ากี่แก้วนี่นี่ไม่ต้องดูว่ากี่ช้อน
นี่ อันนี้มีน้ำตาลไหมอ่ะ
อืม
ศูนย์นะ
อันนี้กาแฟของอะไรอะคุณพี่
เนี่ยอยู่ไหนน่ะ
กาแฟของ ufeel Coffee นี่คือแก้วเขาแต่ว่าข้างในเนี่ยสามมันยังไม่ใช่แต่อันนี้ใช่
เอ๊ะ
อยู่ไหนล่ะเขาอยู่อยู่ไหนล่ะ
เนี่ยนี่นี่นี่ห่อนี้เลย
ใช่ห่อนี้หรือเปล่า นี่พี่มน
อุ้ยอันนี้แหละ <laughs> อันนี้แหละ
ทิมตาแล้วทิมตาเนี่ยทิมตาเลยนี่อันนี้เลย
อุ้ย
นี่อันนี้นะคะ
นี่ไง no sugar add เห็นไหมครับนี่
นี่กาแฟจาก ufeel
เป็นกาแฟอาราบิก้าแท้ด้วยนะ
โอ้โหดีสิเข้มข้นฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นคอกาแฟก็ทานได้คนที่เป็นคนอยากทานกาแฟแต่ห่วงสุขภาพก็ทาน
ใช่
มันอร่อยนะไม่อยากจะ
ได้ ไม่อยากจะวาง
วางเลย
ไม่อยากจะวาง
นี่ไม่ได้นะเราต้องคุยเรื่องตัวเลขก่อนนะคุณพี่
ไม่วางได้ไหมนี่เพราะว่า
เนี่ย
มัน
ใครได้ลองก็จะกลายเป็นแก้วโปรด
กลัวคุณหมอเขาแย่งเอาไปไงไม่
ใช่
เนี่
กล้าวาง
อ๋อ
ยไม่ต้องนี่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 มีให้ห่อแบบนี้เลย
จะบอกเลยนะว่าจริงๆไม่ได้มีแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันทรานศูนย์น้ำตาลอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ
อืมอร่อยจริง กลมกล่อม
อ๋อ
ยังมีสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพถึงหกตัวหลักๆตัวแรกคือสารสกัดจากมะขามป้อมถ้ากินถ้ากินมะขามป้อมสดๆเปรี้ยวไหมเปรี้ยวกาแฟนี่เปรี้ยวไหม
อุ้ยมีอะไรบ้างอะพี่หมอ เปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วมันจะหวาน
กาแฟนี่ไม่เปรี้ยวนะ
ไม่เปรี้ยวอร่อย
เพราะว่าเป็นสารสกัดมะขามป้อมครับลดไขมันได้ลด
อ๋
อุ้ย
น้ำตาลได้ควบคุมความดันไม่ให้สูงเกินไปนะแล้วก็
อ
อ๋อ
มีวิตามินซีสูงนะครับเพราะฉะนั้นเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดนะครับเพิ่มเรื่องของภูมิคุ้มกันต้านอนุมูลอิสระกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวแถมยังมีมะขามป้อมก็จะมีไฟเบอร์
อืม ว้าว อุ้ยดี
อ่า
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวกินกาแฟแล้วท้องผูก
อ๋อ เออเออใช่มิ้นมิ้นมิ้นจะบอกว่าผู้ใหญ่หลายคนบอกว่าทานกาแฟแล้วมันก็อร่อยดีแต่เวลาจะถ่ายมันไม่ค่อยถ่ายเออ
ใช่ไหมใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่ไหมต้องมีไฟเบอร์ด้วย
อ๋อฉะนั้นตัวนี้จะทานแล้วจะทำให้ถ่ายได้ง่าย
สารสกัดตัวที่สองคือสารสกัดขมิ้นชันครับต้าน
อ๋อ
อืม
อนุมูลอิสระนะครับลดการอักเสบแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไง
อ่า
บางคนกินของมันมาเยอะอืดแน่นจุกเฟ้อลดได้ลดแผลในกระเพาะได้
ผู้ใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นกันบ่อยแล้วก็มีสารสกัดขมิ้นชันให้ก็จะช่วยให้สบายท้องขึ้น
ใช่ ใช่ ช่วยขับสารพิษลดกรดยูริกปวดข้อก็จะไม่เป็นภูมิแพ้ก็จะไม่เป็น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ตัวต่อไปคือสารสกัดจากกระชายมิ้นในช่วง
อ่ะอุ้ย
อ๋อ
ช่วงไวรัสเนี่ย
นี่กระชายฮิตมากนะ
การระบาดของไวรัสเนี่ยกระชายช่วยเรื่องของการ
ใช่
กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตต้านอนุมูลอิสระนะครับเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยแล้วก็ยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสในเซลล์เรา
อืมอืม
อุ้ยดีจังเลยอ่ะอุ้ยนานๆทีจะเจอสารสกัดกระชายใส่ลงมาในกาแฟนะ
ใช่ไหม มีอะไรบ้างแล้วนะมะขามป้อมขมิ้นชันกระชายตัวต่อไปบางคนกินสดๆเนี่ยจะเผ็ด
ขมิ้นชันกระชาย มีอะไรอีก
อืมอืม
อะไรอ่ะ
ก็คือขิง
อุ้ยมีขิงด้วยเห
อ๋อ
ใช่ไหมขิงมีสารโพลีฟีนอลที่ช่วยลดการ
รอ อ๋อ
อืม
อักเสบเพิ่มการไหลเวียนโลหิตผิวพรรณสดใสลดอาการปวดต่างๆของร่างกาย
อืม นี่ไง
อ๋อ
นี่ไงผู้สูงอายุถึงชอบไง
เอาจริงจริง
นอกจากนี้อีกตัวหนึ่งครับสารสกัดจากกระเทียม
อ๋อ
เอากระเทียม
สารสกัดจากกระเทียม
โอ้กระเทียมดีกระเทียมนี่ดี
เฮ้ย
ดีนะ
ผมกินไปตลอดกระเทียมเนี่ย
ใช่ถ้ากินสดๆบางคนเผ็ดใช่ไหมบางคนร้อนหรือบางคนมีกลิ่นปากแต่ว่าสาร
เออ ใช่ใช่
อืม
สกัดกระเทียมจะเพิ่มไขมันตัวดีลดไขมันตัวเลวป้องกันการจับกลุ่มกันของเกล็ดเลือดก็ไม่ไปอุดตันสมองไม่ไปอุดตันส่วนต่างๆแล้วยังต้านไวรัสแบคทีเรียเชื้อต่างๆในร่างกายได้ด้วย
อืม อืม อุ้ย อู้ โอ้โหลดนะเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้โห
ห้าตัวแล้วตัวอีกตัวหนึ่งที่เด็ดไม่แพ้กัน
ห้าตัวแล้ว
เอา
คือ
คือสารสกัดจากเถาวัลย์เปรียงครับ
มีอีก
เฮ้ยไม่ค่อย
ซึ่งตัว
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ยินน่ะ
นี้เป็นสมุนไพรไทย
ใช่ใช่
ที่ช่วยแก้ปวดเมื่อยนะครับต้านการบีบตัวของลำไส้ลดความดันไม่ให้สูงเกินไปแล้วเสริม
อ๋อ อ๋อ อืม
อืม
ภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นถ้าหกตัวเด็ดๆสมุนไพรในครัวเรือนสมุนไพรจากธรรมชาติต่างๆปราศจากสารพิษมารวมตัวอยู่ในแก้วนี้มันจะไม่ดีได้ยังไงล่ะครับ
อู้ อืม อืม นั่นน่ะสิดีขนาดนี้นะคะใครอยากได้ต้องรอดูโปรโมชั่นวันนี้ให้ดีเป็นไงชอบไหมบอกรสชาตินิดนึงมันมันเป็นยังไงหอมกาแฟไหมคะ
อืมใช่ มันกลมกล่อมแล้วมันก็หอมด้วยแล้วอีกอย่างนะมันมันดื่มง่าย
ผมถามแบบช็อตหนึ่งเลยนะตอบเลยนะเพราะว่าดื่มแล้วเนี่ยเลือดลมไหลเวียนดีสมองก็จะแล่นนะผม
เออ
อ่า
ถามปุ๊บพี่ตอบมาเลยนะ
เออ
อ่า
เลขงวดนี้สองตัวบอกมา
สองสี่
สองสี่
เอ้ย
เห็นไหม
<laughs> ทุกคน
ได้แล้วคุณผู้ชม
จดค่ะ
จดไปครับ
ถ้าไม่ถูกล่ะ
กลับหน้ากลับหลังให้เรียบร้อย
ถ้าไม่ถูกล่ะ
ต้องถูกสี่สองสี่
ต้องถูกเหรอตกอารมณ์อเวจีปอยเป็ดแสนภพแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะ
สอง ไม่ สองสี่ สองสี่ คุณไม่ใช่คุณต้องเอาสองสี่คุณเอามาบวกเข้ากันเป็นหกก็บวกเข้าไปอีกสองสี่หกจบ
<laughs> เป็นหก
อ่ะ
อ่า
คนดูเทปนี้ดูแล้วเลขถูกเลขอะไรก็มาบอกกันด้วยนะค
อ่า
อ่าใช่
ะเออแล้วก็อย่าลืมนี่ตัวนี้แนะนำเลยคือหลายคนพอบอกว่ากาแฟสมุนไพร
ครับ
อืม
จะเป็นกาแฟแบบคนแก่ทานหรือเปล่ามีแต่กลิ่นสมุนไพรหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะวัยรุ่นวัยทำงานเดี๋ยวนี้ก็ทานตัวนี้ได้เหมือนกันมันทานเพื่อสุขภาพนะคะโอ้
เราจะหาดื่มกาแฟดีๆแบบนี้มันไม่มีอีกแล้ว
เออ
คุณรักษาสุขภาพคุณก็ต้องดูดูซิว่ากาแฟเนี่ย เราต้องดูก่อนว่ากาแฟเนี่ยมันมีน้ำตรงน้ำตาลเยอะขนาดไหน
อ่าใช
อ๋อ
เอ่
นะคะแล้ว
อเราต้องดูก่อน
สารสกัดต่างๆกระบวนการการผลิตโรงงานได้
อ่
อ่าใช่
มาตรฐานไหม
า
ไหมอย.
ซึ่งตัวนี้มี
เราต้องดูหมด
ไหม
ครบเลยเอามาดูได้
อัน
วัน
ไหมเอามา
นี้ครบ
หมด
ดูได้ไหม
ครบหนู
อายุ
โอ
ครบ้
วัน
เนี่ย
พี่
ผลิตเบอร์โทรศัพท์
พี่อ่านเรียบร้อยแล้วครบ
ครบเลยนี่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 
ครบทุกอย่าง อืม
มีฮาลาลมีอย เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม
อ่า
ใช่
พีไอ เอส โอ มีครบมั่นใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพสินค้าที่สำคัญคุณพี่แอบสังเกตเห็น
เห็นไหม นะ
ว่า
เขาเขียนโภชนาการไว้ด้วยหนึ่งซองให้
อ่า
นี่ไง
พลังงานแค่แปดสิบกิโลแคลอรี่ฉะนั้นกาแฟตัวนี้นอกจากจะเหมาะกับคนชอบทานกาแฟคอกาแฟอยู่แล้วคนอยากดูแลรูปร่างทานกาแฟยังไงไม่ให้อ้วนทานกาแฟจาก
อืม
ufeel สิคะ
นี่เล
เอ่อ you
เอ
ย
feel
อทานแล้วไม่อ้วนได้สุขภาพด้วย
เนี่ย เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยกล่องเนี้ยอย่างเงี้ย
ถุงแบบเนี้ย
สวยงามถุงมันนี้สวยงามสวยเหมือนเจ้าของนี่สวยเหมือนเจ้าของเลยนะ
ห้าสิบซองอันนี้ห้าสิบซอง อ่าเจ้าของเขาฟังอยู่เขาดีใจนะ
สวยเหมือนเจ้าของเลย
เออ
เนี่ย
เออเจ้าของกำลังชมอยู่นะครับถุงเนี้ยถุงนี้สวยงามมาก
เขาดีใจแล้วนะ เทปหน้าพี่มนต์สิทธิ์อีกนะ
นี่มิ้นมิ้นมิ้น
สวยงามเหมือนเจ้าของมาก
เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าใครอยากได้อ่ะสำหรับใครที่อยากได้แล้วนะคะ
อ่า ครับ
เรามีโปรโมชั่นให้ขึ้นตามนี้เลย
อ่า
ติดต่อไปมีเบอร์โทรให้มีช่องทางการติดต่อเยอะแยะมากมาย สอบถามเรื่องโปรโมชั่นกันได้เลย
ทักเข้ามาทักเข้ามาว่า
ทักเข้ามาได้เลย
นี่เนี่ยที่มันสีคำสร้อยเขามานั่งจิ๊บนั่งจิ๊บอยู่น่ะ
เอ
เนี่ยอยากได้อันเนี้ยอันนี้ที่สวยถุงที่สวยเหมือน
อ
อ๋อ
เหมือนเจ้าของเขาน่ะอะไร
เออ นี่
ห้าสิบซอง
เงี้ยก็ทักเข้ามา
ระวังลูกค้าทักมาแถมตัวเลขด้วยไหมคะ
เออ
<laughs> ในแต่ละซองเราจะมี
แถม
ไปหาไปหาดูนะหา
ตัวเลขอยู่ให้ไปหาดูอะไร
เออ
เลขตาม
เงี้ย
มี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 
ซองนะ อ่า
มี
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ลายเซ็นพี่มนต์สิทธิ์ดูซิว่าจะตรงไหมช่วงหน้านะคะ
อืม
ช่วงวิเคราะห์ลายเซ็นนะคะ สนับสนุนโดยกาแฟเพื่อสุขภาพ ufeel นี่ห่อนี้เลย จะบอกว่าไฮไลท์ของเขานะคะ นอกจากมีสารสกัดจากสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพแล้ว กาแฟเนี่ยเป็นกาแฟอาราบิก้าแท้ๆนำเข้ามาจาก สาม ประเทศ มาคั่วรวมกันจนได้รสชาติเฉพาะของ ufeel ใครอยากทานกาแฟที่ได้ทั้งสุขภาพ ได้ความอร่อยกลมกล่อม ห้ามพลาดห่อนี้เด็ดขาด แล้ววันนี้คนนี้ทานไปแล้วติดใจ จะหมดหรือยังคุณพี่ใกล้หมดแล้ว
เหลือนิดหนึ่งจะให้ส่งมามาใหม่แล้วนี่กำลังจะให้มาใหม่แล้วนี่อ่า
จะให้ชงมาใหม่แล้วใช่ไหมโอ้ทานแล้วสดชื่นจริงๆ รู้สึกกระปรี้กระเปร่าที่สำคัญทานแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนด้วย
ไม่ต้องกลัวอ้วนใช่แต่สุขภาพจะดีไม่ดีการเงินจะปังไม่ปังนะครับครอบครัวเอ่ยเป็นอะไรเป็นยังไงเนี่ยลายเซ็นบอกได้
โอ้นะ
อื
อ่า
เพราะฉะนั้นพี่มนต์ครับเซ็นให้หมอกอล์ฟดูหน่อยสิ
ม คุณคุณหมอเขาจะเขาจะมีหลายอย่างนะหนึ่งเป็นคุณหมอ
อ่า
อ่า
ค่ะ
สองเป็นคุณหมอดู <laughs> อีกสักครู่ก็จะเป็นคุณหมอลำต่อ
<laughs> โอ้ยเป็นหมอลำแล้วนะใช่ใช่ใช่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
<laughs> เออจะเป็นคุณหมอลำเออ เป็นทุกอย่าง
นะ
จริงๆเป็น
เขาเป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่าง
ทุกอย่าง
จริงน่ารักน่า
เลยนะ
ใช่
รักคุณหมอ
อ่ะไหนขอดูลายเซ็นว่าที่เศรษฐีพันล้านในงวดถัดไปเออ
อืม คือลายเซ็นอ่าแล้วแล้วถ้าเกิดให้แฟนคลับล่ะครับ
ให้แฟนคลับ ให้แฟนคลับ
ราชการนี่แฟนคลับ
พี่จะบอกว่านั่งอยู่ตรงนี้นะกลิ่นกาแฟหอมมาก
หอมหอม
อืม
ทีมงานขอสักแก้วได้ไหม
หอม
<laughs>
หอมจริงกาแฟอะไรเนี่ยกาแฟ ufeel ฮัลโหล
อ่าโอเค
อันนี้คือมันสิกับสร้อยนะ
หอมมากนี่เป็นแบบนี
นี่ นะครับ
้
แบบนี้นะครับ
ชื่อข้างบนคืออะไรนะคะ
ชื่อข้างบนคือชื่อบุญเถิงคือ
บุญถึง
บุญเถิ
ชื่อจริงของเขานะครับบุญเถิงนี่ไม่ซ้ำเลยนะ
ง
หายากมาก
หายากใช่
น่าจะมีคนเดียวในมุกดาหารนะ
ใช่
บุญบุญเถิงนี่ครับชื่อนี้ลายเซ็นตรงนี้ที่เป็นเหมือนกับเอกสารราชการนะพี่นะตรงนี้เนี่ยบ่งบอกว่าเป็นคนที่รักสุขภาพนะเ
อ่าอ่า
อื
ป็นคน
ม
อืม
ที่จะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองอ้วนมีระเบียบวินัย
อ่า
เพราะว่าการเขียนแต่ละตัวค่อนข้างจะตัวเท่าๆกัน
อ่
อืม
แถมยังเป็นคนที่แคร์ครอบครัวคือตัวอักษรครอบครัวเนี่ยนะครับเขียนเท่าๆกันแล้วก็ชัดด้วยแล้วก็เยอะด้วยเขียนสะกดทุกตัวอักษรเลย
า อ๋อ อ๋อ
นะครับที่สำคัญปัญหาเรื่องสุขภาพมีอย่างหนึ่งที่เจอ
อืม
อะไร
คือสระอุยาวๆถ้าสระอุยาวเนี่ยเขาบ่งบอกว่าจะมีปัญหาเรื่องของลำไส้
อืม
อื
อ๋
อาจจะเป็นเรื่อง
ม
อ
ของลำไส้แปรปรวนขับถ่ายยากขับถ่ายไม่ตรงเวลานะครับอันนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงถามว่าความรวยจากจากชื่อก่อนนะจากความรวยตรงนี้เนี่ยคือมีก็จริงแต่ว่าต้องแบ่งเป็นคนแบ่ง
อืม อืม
แต่ไม่ถึงขนาดเป็นป๋าเปนะไม่ใช่นะ
อืม
แต่เป็นคนที่ได้มาแล้วแบ่งปัน
อ่า
แต่ถ้าเป็นลายเซ็นที่เซ็นให้แฟนคลับจะเป็นลักษณะโค้งเยอะหน่อยนะครับจะเป็นคนที่อารมณ์ดี
อืม อืม อ่า
เป็นคนที่ยืดหยุ่นง่ายเข้ากับคนได้เยอะนะครับ
อ่ะจริง อันนี้อันนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบจากที่เจอพี่มนต์สิทธิ์มาหลายรอบแล้วก็รู้สึกพี่มนต์สิทธิ์เป็นคนแบบนั้น
อ่า ใช่ แล้วมอม้าก็จะเป็นตัวใหญ่ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจนะครับอันนี้แหละถ้าดูตรงเนี้ยตรงเนี้ยไอ้ตรงลายเซ็นที่แบบให้แฟนคลับนี่แหละ
อืม
อันนี้คือป๋าเปตัวจริง
อ้าวเหรอ
อืม <chuckles> เออเหรอ
ใช่เพราะอันเนี้ยใหญ่กว่าตัวอื่น
อะป้าป้าค่ะ
อันนี้ใช่ใช่
ใหญ่กว่า
ใช่ไหม
อันนี้ใช่แต่แต่อันนี้นะ
ตัวอื่น อันนี้อันนี้เปจริงๆนะแล้วก็
ใช่อยู่นะใช่ใช่
เออ
แล้วก็คำสร้อยเนี่ยตัวมอม้ากับคอควาย เห็นไหมคอควายใหญ่กว่ามอม้าอีกแล้ว
อืม
แถมมีสระอามอยู่ข้างบนด้วย
อ๋อ
คือครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ดีไม่ดีเนี่ยการทะเลาะกับคนในบ้านเนี่ยแพ้เขาด้วยนะ
อืม
ต้องยอมต้องยอม
ยอมเขา
อันนี้ใช่
แล้วปัญหาที่
ใช่ไหม
แน่นอนเลย
มักจะเครียดส่วนใหญ่
ที่ที่พูดน้องที่มันถูกหมดอ่ะ
เออ
เออ
แทบจะไม่อยากจะให้พูดต่อแล้วเพราะมันถูกเกินไป
ปัญหา
<laughs> กลัวแล้วกลัว
อายเขา
ขีดตรงนี้คือหมายถึงดูแลคนรอบข้างเขา
อืม
อ๋อ
ดูแลเขาเน้นดูแลครอบครัวมากเลยตัวเองเนี่ยเขาไม่ค่อยขีดเลยเห็นไหม
อืม อ่า
เขาไม่ขีดมาถึงตัวเขาเองนะ เรื่องของความรักเรื่องอะไรถือว่าเป็นเรื่องเบเบเลยแต่เขาเน้นเรื่องของคนในครอบครัว
อืม อ่า นี่คนนี้ไม่ใช่ความหวังของครอบครัวนะคะความหวังของคนหมู่บ้านทั้งประเทศไทยในงวดหน้านะ
อืม หมู่บ้าน
<chuckles> เออเออเออใช่ใช่
คะทุกคนค่ะ <laughs> เป็นความหวังของทั้งชาตินะคะ
<laughs> นั่นแหละครับ
คุณหมอ
เนี่ย
อืม
ถูกจริงๆนะถูกจริงๆ
ใช
เป็นคนที่ว่าแคร์แคร์
่
อืม
ครอบครัวหรือแคร์แคร์เพื่อนๆเนี่ยยิ่งนี่เลย
อืม
อืม
ไอ้บางทีทำเป็นงอนเขางอนเขาได้สองวันแล้วก็ไปง้อเขาละเนี่ย
ไปง้อเขา
ง้อเองด้วยนะ
<chuckles> เออ
งอนเองง้อเอง
นี่ผมเป็นคนแบบนี้สมมติ
นักเลงพอ
ถ้าจะทะเลาะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่างนี้เพื่อนนั่งอยู่อย่างเงี้ยสมมติว่าเอ่อสมมติว่าเรียกเขาเขาไม่เขาไม่หันมาอย่างเงี้ยเราก็
อ่าอ่า เออ ไม่หัน
อืม
งอนเขาพองอนปุ๊บไม่เกินสามวันอ้าวจะไปไหนกัน
อ๋อ อ่าทักเขาก่อน
<laughs> เออใช่
ต้องง้อเขาแล
กลัวไม่
้ว
ต้องแบบ
มีเพื่อนเปล่ากลัวไม่มีใครชวนไป
เออ
ไม่รู้ไม่รู้นะไม่รู้ <chuckles>
ไหนไปเนี่ย นะแต่สำหรับรายการเราไม่ต้องกลัวนะครับคุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยนะครับได้ทั้งความสุขสนุกสุขภาพดีและมีเพื่อนๆที่จะคอยแนะนำเรื่องของเรื่องราวดีๆเรื่องสุขภาพไปด้วยกัน
เออ
นี่
แน่นอน
ใช่
สุขภาพของเราอยู่ตรง
ใช่
นี่ไงตัวนี้
นี้
นี่
นะตัวนี้นะอย่าลืมนะใครอยากได้ก็ติดต่อไปตาม
อืม
ใช่ครับผม
ช่องทางที่เราบอกนะ
นี่นี่นี่ไหลลิดลิดลิดอยู่
อ๋อ
นี่
คือพี่มนต์สิทธิ์ทานแล้วแค่ยกนิ้วให้
ครับ
สุดยอดเลย
เยี่ยมแบบนี้เลยฉะนั้นนะใครอยากได้กาแฟดีๆนะคะกาแฟเพื่อสุขภาพก็ ufeel เลยค่ะสำหรับวันนี้นะนอกจากพี่มนต์สิทธิ์จะมาแล้วพี่มนต์สิทธิ์บอกว่าชอบมากที่นี่ตอนนี้เราอยู่ที่
อ่า
Zodiac Cafe and Home Decoration นะคะที่เนี่ยเป็นทั้งคาเฟ่ร้านอาหาร
อ่า
ครับ
มีเครื่องดื่มแล้วก็มีดนตรีสดด้วยบรรยากาศดีมากสถานที่ใหญ่โตสำหรับเทปวันนี้ต้องบอกว่าสนุกสนานมาก
ครับ
ดูตั้งแต่ต้นจนจบได้เลขอะไรบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยเหมือนบอกบุญกัน
<laughs> อ
เออ
นิดนึงนะ
๋อใช่
บอก
เลข
ใช่
หน่อย
อะไรบ้างได้เลขอะไรบ้าง
ใช่ใช่บอกด้วย
ที่เมื่อกี้บอกอะไรนะสองตัวนี้นะสองสี่
สองสี
สอง่สี่
ไปลองกลับเอาบวกเอา
เดี๋ยวไปหาแม่ค้าแล้วห้ามพูดด้วย
เออ
<laughs> ซื้อถูก
เอาอะไรดีเอาเลขอะไร
เออ
ห้ามตอบ
ดีเขาต้องถามอยู่ดีแหละ
เอาเองหยิบเอาเอง
เออเอองั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มนต์สิทธิ์ด้วยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาบอกตัวเลขเราแล้วเดี๋ยวใครถูกมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะที่สำคัญอย่าลืม
จ้า
ใช่
นี่แวะไปช้อปปิ้งกัน ufeel กาแฟเพื่อสุขภาพด้วยนะคะอ่าวันนี้หมดเวลาแล้วส่วน อี พี หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ขอปากกาจดเลขหน่อยได้ไหม
เออจดเลยเลยเลย
อ่าเอาเอากระดาษนี้ไปเลยเอากระดาษไปจด
จดเลขก่อนอ๋อ
อันนี้หิ้วกลับบ้านเลยนะ
เลย
เอออันนี้ได้สิคุณพี่เอาไป
เนี่ย
จดเลขสองสี่ใช่ไหมสองสี่
เลย เออสองสี่มะ
เออสองสี่บวกเข้าไป
แล้วมี
สี่
หก
อะไรอีกนะ
หกเก้าหก
หกหกหกเออ
บวกเท่ากับหก
เออนี่แหละอันนี้แหละ
เออ จองเลขเลยได้ไหมเนี่ยกลัวเลขหายากเนี่ย